สวัสดีจ้าพี่น้อง มื้อนี้พามาเบิ่งบรรยากาศสวนสาธารณะในเมือง Schneverdingen เขตเอ่อ Niedersachsen ทางเหนือของเยอรมันจ้า มื้อนี้อากาศดีดีเบิ่งจ้าเบิ่งสวัสดีจ้า เบิ่งพามาเบิ่งจ้า แสงแดดจ้า แสงตะเว็นจ้าช่วงบ่ายเบิ่งจ้ามองไปรอบๆ เขียว งาม แสงแดดส่อง ลมก็เย็น บรรยากาศดีดีจ้าพี่น้อง มาเบิ่งนำกันจ้า เบิ่งรอบๆ สบายตาพี่น้องมีความสุขหลาย หูย มีความสุขหลายจ้า เบิ่งจ้าอากาศดีคัก สูดอากาศบริสุทธิ์เข้าปอด